สามัคคี ประชาชนทั่วไป ลุกคือขับไล่ ทรชน
แม้เรียบเรียงขึ้นจากเพลงไทยเดิมตับลาวเจริญศรีแต่น้ำเสียงของรังสิตจงชาญสิทโธหรือป่องต้นกล้าก็ส่งให้เนื้อหาปลุกใจในเพลงหนุ่มสาวเสรีแต่งโดยสุจิตวงเทศมีความหนักแน่นกลายเป็นเพลงประจำวงค่ะและเป็นเพลงของมวลชนในช่วงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า วงต้นกล้าเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มนักศึกษา มีชื่อเสียงร่วมยุคนะคะกับวงดนตรีเพื่อชีวิตอื่นๆ เช่นวงคาราวาน วงกัมมาชน วงคุรุชน มีจุดประสงค์ใช้ดนตรีไทยแสดงความคิดเห็นทางการเมืองค่ะ โดยได้รับแนวคิดศิลปะเพื่อชีวิต ศิลปะเพื่อประชาชนของจิตรภูมิศักดิ์แรกเริ่มมีสมาชิกเจ็ดคนนะคะ เช่นนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เป็นนักประพันธ์เนื้อร้องและขลุ่ย พงศักดิ์เกตจรูนเป็นมือระนาดเอก ส่วนป่องต้นกล้าเป็นนักร้องและมือซอค่ะ ที่มีลีลาบรรเลงหาตัวจับยาก อย่างที่ศิลปินดังวสันต์สิทธิเขตได้เขียนกลอนอาลัยเอาไว้นะคะว่าเสียงซอสุดยอดบรรเลงเป็นเพลงปลุกเร้าปลอบโยนให้ผู้คนยินยนยินอ่อนไหวกล่อมจิตเกลาใจรื่นรมค่ะ ป่องต้นกล้าย้ายไปพำนักที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี และก็มีการสร้างสรรค์งานอีกหลากหลายแขนงรวมถึงวรรณกรรมนะคะ เช่นออนซอนหลวงพระบาง เขียนร่วมกับศาสตราพิชาญล้อมเพ็งแก้ว ปราชญ์แห่งเมืองเพชร การจากไปเมื่อช่วงเช้าวันนี้มีสหายร่วมวงการเพลงเพื่อชีวิตร่วมไว้อาลัยผ่านโซเชียลมีเดียมากมายค่ะ ทั้งสุรชัยจันทิมาธรหรือหงาคาราวาน ศิลปินแห่งชาตินะคะ ศักดิ์สิริมีสมสืบ พิชัยสุธาประดิษฐ์หรือออสกัมมาชน โดยพิธีรดน้ำศพมีขึ้นวันนี้นะคะ ที่วัดทองสุทธาราม และฌาปนกิจวันที่ เจ็ด มกราคมนี้ค่ะ